ก่อนเข้าคอร์สกับเมดิก้าสูง 153 เซนติเมตร หลังเข้าคอร์สได้ 7 เดือน สูงขึ้นมา 158 เซนติเมตร สูงขึ้นมา 5 เซนติเมตรเลยค่ะ เพราะน้ำหนึ่งเป็นนักกีฬาฟุตซอลค่ะ อยากเป็นนักกีฬาฟุตซอลทีมชาติ เลยต้องใช้ความสูงในการเล่นกีฬา และน้ำหนึ่งมีประจำเดือนแล้วด้วย คุณแม่เลยกังวลว่าจะไม่สูงขึ้น มีคนแนะนำคุณแม่ให้พาน้ำหนึ่งมาที่เมดิก้า พอได้เข้าคอร์สแล้วรู้สึกประทับใจมาก ทั้งพี่ๆผู้เชี่ยวชาญและคุณหมอ คอยดูแลและให้คำปรึกษาเป็นอย่างดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกิน การนอน หรือว่าการออกกำลังกาย ประทับใจมากค่ะ น้ำหนึ่งจะเน้นทานโปรตีนค่ะ ทานอาหารเสริม CTA และมีโปรตีนของเมดิก้าค่ะ หลังจากที่น้ำหนึ่งได้เข้าคอร์สกับเมดิก้าแล้วนะคะ น้ำหนึ่งรู้สึกประทับใจกับผลลัพธ์มากเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาหรือว่ากังวลเรื่องความสูง อยากให้ลองเปิดใจและก็เข้ามารับคำปรึกษาจากเมดิก้าค่ะ หากปล่อยไว้นานอาจจะทำให้โอกาสสูงน้อยลงนะคะ